Like a time bomb set in motion, we knew that we were destined to explode. And if I had to point
สวัสดีจบทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่กันในเอ่อ Killing Floor Summer Slide Show นั่นเองนะ ตอนนี้เป็นช่วง Summer ของเกม Killing Floor ไม่ใช่ของช่วง stream นั่นแหละ
See what you can do to get rid of them for me.
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ โอ้ยกระตุก
ถ่ายรายการอยู่นะครับ เย่อีอีโอ้ยกระตุก โอ้เปิดเปิดโหดแล้วอ่ะ เปิดโหดอ่ะ ไม่ได้หรอก เราเป็นผู้ร่วมรายการ ไม่ใช่ เป็นผู้จัดของเจ้าของรายการ โอ้โหผีลอยได้
เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย
ไม่คุ้นนะเด
เออ แล้วขวาบนมันคืออะไรวะ Lock and Load คืออะไรวะ
มันก็เป็นชื่อของ Objective ไง
เหลือเสือเฮ้ย เกาะ เกาะ เฮ้ย กูติดเกาะว่ะนาย
ฮะ
ติดเกาะ
ติดเกาะ
<laughs> จำ เฮ้ย นาย กูรู้เองจะตายอ่ะ เดี๋ยวไปช่วยเว้ย
ตายอะไรเลือดร้อยเลยนะ
เออเฮ้ยอะไร
ตอนนี้เราตอนนี้อยู่กับคุณ Double Eagle นะ สวัสดีครับ
ทำไมมันมีเป็นอย่างเงี้ย
เป็นยังไงอะ
ไอ้นี่ไอ้อ้วกเหรอเนี่ย
เออ ตอนนี้เหลืออีกสี่ตัว สามตัว สองตัว หนึ่งตัว หมดแล้ว
โอ้โหเฮ้ยเฟี้ยวมีบวกห้าร้อย
โหดแท้
แบบมีแค่นี้เหรอหรือมี
เรื่อยๆอ่ะ มีเรื่อยๆ
เรื่อยๆเฮ้ยเฟี้ยวว่ะมี trader ด้วย
ตอนนี้นะฮะก็จะเป็นช่วงเอ่อ อธิบายดีกว่า ให้คนเขารู้กัน นี่ก็เป็น
ครับ
Killing Floor แท้นะฮะ
ของปลอมครับผม
เฮ้ย แท้เล่นเล่นใน Steam
<laughs> รู้ได้ไง
ก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงซัมเมอร์ของทาง Steam นะก็จะมีการอัปเดตของเกมมากมายหลายชนิดสำหรับ Killing Floor นี่ก็มีเป็นประจำนะ ช่วงซัมเมอร์ก็จะ
เอ้ย
ไม่ อะไร
ไอ้นาย
ฮะ
ไอ้ขวานนี่คลิกซ้ายตายป่าวะ
อะไร
ขวานอะ
ก็ตายนะ
คลิกซ้ายอะนะ
อืม
แล้วถ้าอ๋อ
คนไทยใช่ไหมเราอะ
Ladies and gentlemen, I have a truly gigantic stack of gold bullion tucked away.
<laughs>
สวัสดี
If you would just be so kind as to escort me safely to my airship, I'm sure I
สวัสดี ตอบหน่อยดิ สวัสดี
มีไมค์ไหม ครับ
could share some of said bullion with you. <laughs> Uh, of course, I'm going to need your help to get the
ตอบ ยิ่ง
ตอนนี้ก็ เป็น Objective ฮะ
power back on to open the gate.
เดี๋ยวต่อไปจะเขาจะให้เราทำอันนี้
I sabotaged all the breaker boxes when the nasties got in.
เกมไปบิวไอ้เครื่อง ส่งกระแสไฟฟ้า
I'm sure those welder thingies of yours should do the trick.
เนี่ยเดี๋ยวรอตรงนี้อันเลยอันแรก
Power those breaker boxes back on and then we'll talk further.
เพื่อ อะไรเนี่ยเขาบอกว่าให้มันมีพลังงาน สนุกอะ
บิวต้อง
บิวตรงนู้นนั่นน่ะขึ้นมันขึ้นให้บิวอยู่อะ
อ๋อ ต้องบิวให้ครบเหรอ
เออแล้วก็ปกป้องด้วยอย่าให้อย่าให้ผีตบ
งั้นเดี๋ยวฆ่าฟันแล้วกัน
แน่นอนที่สุดโอ้ยเฟสพาวมาโอ้เย่ อย่าขึ้นอย่าขึ้นเออคอขาด อือ อาชีพเมนต์ปลดล็อกกระจายอ่ะ
เออฟันที่แบบปลดล็อกเลยของข้า
อืมปลดล็อกเหมือนกัน เมื่อกี้ฆ่าเฟสพาวไปได้ตัว
เอ้ยพี่เลื่อยว่ะไอ้นายพี่เลื่อย
เออ เลื่อยเหรอ หลบไปหลบไปหลบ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  ไงคาตนะอย่างไวอ่ะโจ๊ะเดียวคอขาด
นายไปวิวอะ
อุ้ยพี่ไฟมา โอ้ย frame rate ทำไม frame rate ตกทำไม
เฮ้ย
frame rate ตกอย่างงี้ แบบสำหรับด่านนี้ก็เล่นกับเพื่อนเป็นดีที่สุดนะฮะ คุ้มกันด้วยคุ้มกันด้วย
นายตรงนี้ยังไม่เสร็จเลยอะ
แอะ ตรงไหน
ตรงเนี้ยตรงที่ข้ายืนอยู่
เออ
ต้องให้ครบร้อยใช่ไหมเอ้ยสองร้อยฮะ
สองร้อย เฮ้ย โอ้ตัวคอลเลอร์นั่นเองเมื่อกี้ เออ
เฮ้ยโห
สองร้อยแล้วเสร็จหนึ่งอัน
เอาไอ้นาย
ฮะ
มันบอกอะไรสักอย่างก็ไม่รู้อ่ะมันบอกว่า you must be near with weldable door
มันบอกว่าอยู่ไกลไป
ฮะ
เอ้ยไม่ใช่มันบอกว่าไอ้นี่มันไม่ได้ให้บิวประตู
อะไรวะ
มันเขียนว่าอะไร
เอา ไม่รู้อ่ะ
นะตอนนี้เราก็ต้องเก็บคิวเก็บคิวผีให้ได้เยอะที่สุดตอนนี้ เออเอาโบนัสคิวไม่ได้เลยไปร้าน
หนาวอุ้ยเปิดแล้วครับเย่เปิดแล้วเข้าสวนสนุกโอ้ยน่าเล่น
โอ้โหอีกต้องร้อยร้อยเมตร
ทำไมสวนสนุกใครเขาสร้างวะเนี่ยสวยว่ะ
หนาวละพี่หนาวเหลือเกิน เออ
แบบสวยอะเนี่ย
สร้างโดยเอ่อที่วิวเต็กทีฟครับ
พอละ
ถ่ายได้ให้เอาลงไหมเนี่ย YouTube
ไม่รู้อ่ะ
ไม่กิน
เฮ้ย
อะไร
ทำไมมันมีบัตซอโบด้วยวะ ไม่เคยเห็นเลย
ถ้าซื้อ bundle มาก็มีอยู่แล้ว
ทำไมข้าไม่เคยเห็นวะอ๋อหรือมันอยู่ในอยู่ในไอ้นี่เหรอ
หมดหมดมีดอยู่ใน
อยู่ในมีดเหรอ
อยู่ เออ
ถึงว่าข้าข้าไม่เคยเล่นนี่หว่ามีด
You're not dead. Wonderful, wonderful. Oh, but some
ตอนนี้เขาให้เราอยู่ในนี้แล้วคิดว่า
found me, and I need a touch of
เกมเกมกินเป๊ปซี่ป่ะไปโอโคล่า
any further. <laughs> Please.
อร่อย
เอามากูจ่ายตังค์ไปแล้วเนี่ย
เขาทำอะไรเนี่ย heal the Ringmaster อ๋อ Ringmaster Ringmaster ไปนู่น
แบบลิงตัวใหญ่ปะ
ไม่ใช่
แหวนเหรอแหวนแหวนใหญ่
โอ้ลิงเออลิงตัวนี้นี่ใช่ใช่นี่ไงเขาให้ฮิวตัวนี้
พูดเลยวะ
คนที่พูดอยู่เนี่ยที่อยู่ข้างบนน่ะมุมมุมซ้ายอ่ะ ฮิวเรื่อยๆฮิวเรื่อยๆฮิวเรื่อยๆ
Medical syringe thingamajigs to keep me going, though.
ฮิวไปฮิวไปฮิวฮิวฮิวเออเรียบร้อย
เอ้ยฟิลจนเลเวลสองอ่ะ <laughs>
เออ
ฟิลไม่ได้จนเลเวลสองแม่งโหดว่ะ เอาเฮียแล้ว
บอกแล้ว โอ้โห
นายฮิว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 ไป เองนายฮิวไปก่อนนายฮิวไปก่อน
ได้ได้ได้ ต้องพาไปตรงนู้นน่ะ ที่มันบอกอ่ะอีกร้อยกว่าเมตรอ่ะ แล้วเลือดทำไมเต็มนาทีนะ Ringmaster Lockhart อะไรเลย อุ้ยกระตุกกระตุกกระตุก โอ้ เฮ้ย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 
พี่กรีดว่ะ โอ้
ใครเขากรีดเนี่ย
Stand still. Do I look like I'm nicking stuff? Stand still. Do I look like I'm nicking stuff?
โอเค เอา เลือดลดเรื่อยๆนะเนี่ย
เอเองคอยฮิวให้มันด้วยดินาย
คอยฮิวอยู่เนี่ย
Stand still. I'm trying to help.
โอ้โห
ไปข้างบนเหรอวะ
เออ โอ้แต่กระตุกอะ กระตุกนิดหน่อย ฮิวหน่อยนี้เนี่ยใครก็ได้ฮิวเขาที
Lost a lot of blood. We're almost home free.
ตอนนี้เหลือ frame rate เหลือสามสิบ
อ๋อ
อือ อืออืออือโอ้โหโอ้โหหน้าเบอร์ ฮิวฮิวฮิวไว้ฮิวไว้อ้าวผิดอัน ฮิวไว้ฮิวไว้ก่อนฮิวไว้ก่อนช่วงนี้
อืม ไม่มี
โอ้โห ตัวไฟนี่มาอย่างหุ่นยนต์น่ะ พาเข้าเป้าไฟที่ก่อน
ถึงยังวะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มึงลงมาดิลงมาดิ
คิวผีอีกห้าตัว
ฮิวผีเหรอ
เออ
ให้ไปวิ่งไปฮิวผีเนี่ยนะ
คิวผี
อ๋อ
อีกตัวเดียวตัวเดียว
ข้าได้ยินว่าฮิวผี
โอ้โหใครก็ให้ฮิวผีบ้าหรือเปล่า
ก็เมื่อกี้ถือฮิวไปฮิวผีแล้วนะกี้
<laughs>
We're going to have to hold them off here.
Stand still, you clown.
โอเคไปร้าน
เอาแล้วทางเนี้ย
ก็ร้านอยู่แค่ตรงนี้แหละ ขายมันมีกี่อันเนี่ยกี่เวฟเนี่ยโอ้ ไม่ขายอะไรทั้งนั้นนะตอนนี้
เอ้ยนายขออีกหน่อยดิขาดขาดอีกแค่ ประมาณสามพันน่ะ
สามพันทำอะไร
เอ้ยขาดสามร้อยสามร้อย
Josh, grab it while it's hot.
นะตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วถึง เท่าไหร่แล้วเนี่ยกี่กิกแล้วเนี่ย
อ๋อมันมันมันยิงไอ้นั่นเหรอมันยิงอะไรก็ไม่รู้หมุนหมุนใช่ไหม
ใช่ มันจะยิงไปในนี่แผ่นแผ่นเลื่อย
อ๋อ
ห้าสี่สามสองหนึ่ง action อะไรทำอะไรต่อเนี่ย
I won't be able to tell you where to find the gold.
Fire go Fire the go
ทำอะไร
เขาบอกว่าให้รักษาชีวิตของคนนี้ไว้ภายในเวลาสามนาทีเนี่ย
Stand still. Do I look like I'm nicking stuff?
โอ้กระสุนแบบโคตรยากอะ
ยากเลยมันต้องยิงให้เป็นปืนนั้นน่ะ
ต้องยิงตัวใหญ่
เออ เฮ้ยไม่มีใครดูแลเขาเลยเนี่ยโอ้
Stand still. Do I look like I'm nicking stuff?
ฟัน ผิด ทำไมมันเหมือนเบะเลยวะไอตัวกรีดเนี่ย
เออ
เหมือนอาเบะเลย
เดี๋ยวผมดูแลตัวนี้ให้พวกคุณไป นี่เลย ไปบูกันเลย ประเด็นคือเลือดของคนเนี้ยลดเรื่อยๆ
คุณต้องฮิวให้เขาใช่ไหม
เออต้องยืนฮิวเนี่ย
ผมอยากได้ดาบอะดิแต่ผมไม่มีดาบอะครับ
ดาบอะไร
ดาบอะไรก็ได้ที่มัน คลิกซ้ายแล้วตายขวานก็ได้อะ
เคมอสวอดซอสนี่ไง ฟันอย่างแรงอ่ะปักเดียวหลับอ่ะ
มีเหรอ มีเหรอ แล้วมีปะมีกี่อันเนี่ย
อันเดียว อีกสองนาที มันได้ทำอะไรเนี่ย เท่าที่เท่าที่อ่านอ่านดูเขาบอกว่าให้ปกป้องตัวนี้อยู่
ให้ฮิวให้มันด้วยนะ
ฮิวอยู่เนี่ย โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว นี่เล่น beginner นะเนี่ย beginner ยังโหดขนาดนี้ โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้โหไม่ได้แล้วเฮ้ย มาดูกอฟาสหน่อย เลื่อยเลื่อยเป็นตัวลิงเลื่อยเป็นตัวลิง ฮิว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  อย่าให้เลือดต่ำกว่าเจ็ดสิบ โอ้ยโอ้ย ไม่ได้ช่วยคิวเลยเนี่ย อืออืออือ
ไปคอยฮิวมัน
อีกสี่สิบวิอีกสี่สิบวิ เขาบอกว่าอะไรเนี่ย โฮเอา อ๋อให้อยู่ตรงนี้แหละ เพื่อความสำเร็จ อะไรเนี่ยโอ้ย ทำท่าเหมือนจะตายแล้วเกินเนี่ย Stand your ground อืม โอ้โหใครใครเข้ามาอะไรเนี่ย
Bloody knee.
คือถ้าเกิดเล่นเป็น medic สักคนหนึ่งเนี่ยถือปืนหมอเนี่ยยิงสบายเลย
เออว่ะ
เรียบร้อยแล้ว จบแล้วจบแล้วจบแล้วชีวิต
จบละ จบละเลิกกลับบ้าน ไปไหนต่อวะ
รอก่อนรอนี่สั่งก่อน ฮะช็อปยังไม่จบอีกเหรอ
โอ้วิ่งยาวเลยนะ
วิ่งยาวอยู่อยู่ที่เดิม
ฮะ
ร้านเดิม
จริงปะเนี่ย
เออ
แล้วทำไมสีแดงมันวิ่งไปทางนี้วะ
ก็สีแดงไง
เอ้าสีแดงแม่งอ้อมมาเข้าอีกฝั่งหนึ่ง
เออเนี่ยสบายเนี่ยชิว
โอ้โห
ๆสีเขียวมันก็มีบอกอยู่
เนี่ย ไม่ก็เมื่อกี้ข้าวิ่งตามสีแดงไง
โอ้โหสีเขียวมันก็มีพิกัดบอกก็ไม่รู้จักตาม
เออผิดเองอะข้าผิดอีกแล้วอะ
ใช่ผิดตลอดผิดที่เธอเสมอ
<sighs> ไม่เอาแล้ว
ยังหนุกอ่ะ กี่กิกแล้วเนี่ยโอ้วิดีโอ ก็
ข้าใช้นั่นแล้วเควินอะไรเคอะไรไม่รู้ดาบอะไรนั่นอะ
โอเคตอนนี้ก็ จะจบแค่นี้ไหมหรือจะถ่ายต่อ
เฮ้ย ให้จบเลย
ฮะ
ให้จบไปเลย
ไม่ วิดีโอนะอ้าวหายไปแล้ว
อืม เล่นให้จบเลย
เขาให้ลงไปข้างล่างอะเกม
drop zone โอ้โห
อ๋อไม่ใช่ drop zone นี่มันที่วางของเขาไปนู่น safe หนึ่ง safe สองนู่น เขาบอกให้ไปขโมยทอง
ขโมยที่ไหนวะ
ตามที่มันบอกอะ safe หนึ่ง safe สองอะน่ะ กระจายเป็นคนละ safe เลย
ข้าไป safe สามแล้วกัน
กระกระจายคนละ safe ครับกระจายคนละ safe
เฮ้ยเดี๋ยวข้าไป safe สามนะ
จ้ะ โอ้ย ให้ทำอะไรเนี่ย อ๋อให้บิวออก
โอราโอรัสคืออะไรวะ
เออใช่เหรอ โอเคได้ได้โกบาร์มาแล้ว
เอาแม่งมา safe ผมก็ต้องวิ่งไป safe สองอะดิ
ได้โกบาร์มาแล้ว
กดอะไรอะกดอะไรทำอะไรถึงจะออกมา
มันให้บิวออกอ่ะ
คลิกกาวใช่ไหม
เออ
แล้ว เมื่อไหร่จะออกอะ
ไม่รู้เหมือนกันก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันเนี่ย อืมโอเค
ได้แล้ว เฮ้ย
โอ้แต่ตอนนี้กระตุกทำไมทำไมมันกระตุกแหลกๆอย่างนี้เนี่ย อ๋อนู่นไงแล้วพอเขาให้กลับมาที่ drop zone น่ะ กลับมาที่ drop zone
ผมเจอเฟสพาวกับไอ้เลื่อยลุมครับ
ครับ อย่าตายแค่นั้นแหละ
คุณน่ะเอาทองไปหรือยังเขาเอาทองกันไปหมดแล้วเนี่ย
เอามาแล้ว
ทำไม save หนึ่งยังอยู่นู่นอยู่เลยอะ
ก็เอามาแล้วนะ
คุณยังคุณเห็นของผมไหม save สองไม่มีใช่ไหม
เออ
ทำไมคุณน่ะคุณ save หนึ่ง save หนึ่งยังอยู่นู่นอยู่เลย
เอาใหม่
ถ้าถ้าคุณถือทองอ่ะตัวมันจะวิ่งมันจะวิ่งไม่ได้มันจะหนักมันจะช้าเดินเลยเนี่ย
เดี๋ยวฆ่าเรื่อยอยู่
Good, good. Don't leave any behind, though. Fetch the rest. Don't miss any.
รอพี่ก่อน หนาวละพี่หนาวเหลือเกิน
หนาวอย่างนี้ละพี่ขอกอดได้ไหม
ไม่ได้ เราต้องเอายังไงเนี่ยเกมเว้ย
กดกดกดเรื่อยแล้วก็กดกดไปเรื่อยๆแล้วสักพักมันจะให้กด E อ่ะ E แล้วก็เอาออกมาได้อ่ะ
อ๋อ นี่ไง ลืมกด E อะโถเอ้ย โอ้โห หนักนะเนี่ย เออ เออ
โอ้โหไอ้นั่นมา
อะไรมา
ไอ้ไอ้เฟสพาวอ่ะ
รอพี่ก่อน
ไม่อยากยุ่งกับเฟสพาวเลย
เกมอยู่ drop zone นั่งเนี่ย
กำลังวิ่งอยู่ drop zone อยู่อีกยี่สิบแปด
โอเค เหล็กร้อยกว่า
โอ้โห
โอ้ย ทำไมมันเดินหนักอย่างนี้เนี่ย โอ้ย
โอ้โหกว่าจะถึงแม่งเอ้ย
เดินเอื่อยมากอะ โอ้ย ไม่เคยเดินเอื่อยขนาดนี้มาก่อนนะเนี่ย
โอเคเหลือของคุณ
รอพี่ก่อน เสียงเกมดังไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่ ไม่ได้เสียงเกมอย่างนั้นนะ คือเสียงเกมเลยอะ เสียงเกมเนี้ย Killing Floor เนี่ย อีกนิดเดียว โดดได้ไหมเนี่ย โดดได้ไหมเนี่ย เออ โอ้โห เฟสพาวมา อืม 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 คิว อีกสิบแปดตัวเขาบอก เพื่อจบ โอ้ เรียบร้อย ทำอะไรต่อเนี่ย เอากูดลักแล้วเหรอ
โชคดี
จบยังเนี่ย
มันยังไม่หมดอ่ะ
ยัง โอเค เอาผี ตอนนี้มีตังค์เท่าไหร่กันเนี่ยมีหกพัน จะจบเลยไหมมาปิดหน่อย
จะจบอ่ะแล้วแต่
ก็เดี๋ยวให้คนเขาเล่นกันเองโอเคก็สำหรับวันนี้ ก็ขอเดอะเกิลเกมทีวีและ DoubleEagle ขอจบไปก่อนจุ้ยไม่ใช่ขอลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีครับ
ครับ
พยักหน้าด้วยพยักหน้าด้วย
ครับ
เย่ไปแล้วบาย ต่อโอเคครับแหมเมื่อกี้เกิดผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย
โอ้ยมันนายมันมาแล้วอ้า
แป๊บนึงแป๊บนึงรอมันหยุดยิงอยู่ อุ้ยไปแล้ว เคมอซอส บอทโอ้โหบอสบอสเลยครึ่งหนึ่งเลยครึ่งหนึ่ง
ผมยิงไปโดนโดนยิงอ่าเขาเรียกอะไรนะยิง Barrett โดนไปหัวนึงอ่ะยิงไปทีนึงเอ้าอยู่ได้
เออ อ้าวบอทฮิวบอทฮิวได้ไม่ใช่บอทดิบอทฮิวได้
เหี้ยแล้วแม่งอยู่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวมันก็คงมา
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ได้ยินเสียงอยู่อ่ะ
เฮ้ยข้างบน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 บน
บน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 
บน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 อืออือเคบอซอสเรียบร้อยใครโอ้โห่หัวขาด
นี ผมยิงไง
โอ้โห ตอนนี้เราปลดล็อก
อ๋อ
achievement ของ Ring Master ไปแล้ว
เรื่องเรื่องคือแม่ง easy ด้วยแหละ
ใช่ ไม่เป็นไรก็ถือว่า เซอร์ไว้ก็บอกว่าไม่มีไง
มาเดมาเดมาเด
It's raining money. Like a time bomb set in motion, we knew that we were destined to explode. And if I had to point you.